สวัสดีครับ ผมวัชรวีจันประเสริฐนะครับนักกีฏวิทยาประจำบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับสำหรับบริษัทของเราในการกำจัดแมลงนะครับอย่างเช่นปลวกตัวแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือนะครับไบทรินนะครับซึ่งสารตัวนี้นะครับเหมาะกับสภาพหน้าดินนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ตกค้างในดินเป็นระยะเวลานานครับผมและผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปของเรานะครับก็เป็นตัวสปากัสนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถเคลือบอยู่หน้าดินได้เป็นระยะเวลาประมาณ 3 ปีนะครับเหมาะกับการสร้างอาคารหรือว่าสร้างบ้านบ้างเลยนะครับซึ่งเราจะผสมแล้วก็เทราดหน้าดินนะครับในขณะที่เราก่อสร้างครับผมและก็ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปของเรานะครับนั่นก็คือโปรเซนต้านั่นเองนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะเหมือนน้ำใสแต่เวลาเราผสมเข้าไปแล้วนะครับจะเป็นลักษณะสีขาวข้นเหมือนน้ำนมนะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับกับการอัดเข้าท่อหรือแม้กระทั่งสเปรย์บริเวณรอบบ้านครับผมครับผมและสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นออโตมิกนะครับ 10TC นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับกับการที่เราจะอัดเคมีเจาะอัดเคมีบริเวณพื้นนะครับแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านนะครับซึ่งการเจาะอัดนี้นะครับเราจะไม่ทำลายโครงสร้างของตัวบ้านนะครับผมซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถตกค้างได้อยู่ในบริเวณบ้านประมาณ 3 ปีครับ และก็ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับ Eliminate นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือ มีฤทธิ์กลิ่นอ่อนนะครับซึ่งเหมาะสมมากๆเลยสำหรับคนที่มีอาการภูมิแพ้นะครับซึ่งบางคนจะไวต่อความรู้สึกหรือว่าไวต่อกลิ่นนะครับซึ่งตัวนี้ผมแนะนำเลยสามารถสเปรย์รอบบ้านได้ด้วยนะครับผมและผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปของเรานะครับก็คือ Agenda EC25 นะครับซึ่งคุณสมบัติพิเศษของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็น Emulsion Oil นะครับหรือว่าเป็นน้ำมันนะครับซึ่งจะสามารถเกาะอยู่บนบริเวณเม็ดดินได้นานกว่าสูตรน้ำนะครับเหมาะสำหรับ หน้าดินที่มีปลวกระบาดหนักๆนะครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของไบเออร์นะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับกันในการกำจัดแมลงในสากลนะครับผมและตัวไฮไลท์ของเรานะครับนั่นก็คืออีทคอนนะครับ 10TC นะครับซึ่งอีทคอนตัวนี้นะครับให้สารฟิโพนิลถึง 10% ด้วยกันนะครับซึ่งมีค่าออกฤทธิ์ทางสารเคมีเยอะกว่าทุกตัวที่เราได้ present มานะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับยังรับประกัน 3 ปีอีกที่สำคัญนะครับโปรโมชั่นเด็ดของเขาเลยก็คือรับประกันมูลค่าความเสียหายถึง 1 ล้านบาทด้วยกันเลยนะครับจากผลิตภัณฑ์ที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับบริษัทของเรารับกำจัดปลวกแม้กระทั่งบ้านเรือนจนไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กจนไปถึงขนาดใหญ่นะครับบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปของเรานะครับบริการดีนะครับแก้ปัญหาได้เรียกใช้ง่ายแล้วก็เน้นคุณภาพนะครับที่สำคัญนะครับบริษัทของเรามีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี มีนักวิชาการและนักกีฏวิทยาที่อยู่คอยประจำสำนักงานใหญ่นะครับที่จะให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับบริษัทของเราก็ได้รับรองมาตรฐานจาก ISO นะครับและบริษัทของเรานะครับยังมีกรมธรรม์คุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งคุ้มครองกรณีจากบุคคลที่3นะครับในวงเงินประกันถึง 2 ล้านบาทนะครับและสามารถเข้ามาเยี่ยมชมบริษัทของเราได้ที่เว็บไซต์ตามด้านล่างนี้เลยหรือ www mtptermite.com ครับผม เบอร์โทรของบริษัทเรานะครับ อย่าลืม 086 นะครับ 019 8283 ครับ บริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัด ขอบคุณครับ